พริกไทยพริกไทยมานี่ลูกมานี่ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้มื้อนี้มาเบิ่งขิงไง เมาหญ้าขิงพริกไทยอย่าดื้อเด้อ โอ้นั่นๆๆเหยียบขาเห็นบ่นี่โอ้ยเนาะ ก็แล่นวนไปวนมาอยู่พริกไทยเอ้ยเดี๋ยวพ่อถ่ายขิงให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน อันนี้ก็คือขิงเนาะพี่น้องเอ้ยขิงไอ้ปลูกไว้ได้สักพักแล้วล่ะครับมันก็เริ่มใหญ่เริ่มงามแล้วเห็นหญ้ามันหลายครับก็เลยเข้ามาเอาหญ้าครับ เขามาเอาหญ้าขิงลูกสาวก็แล่นมานำนะครับไปไสก็ไปนำก็เลยอ้ามาก็มาซะดอกครับมาแล้วก็วนแข้งวนขานี่แหละครับเมื่อกี้ก็เหยียบหางเหยียบขาไปแล้วครับรอบนึง อันนี้ก็เป็นขิงเนาะครับที่ปลูกไว้กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนได้บัดนี้ ขิงช่วงนี้ก็เป็นราคาดีครับ พอดีว่าปลูกไว้ได้สักพักแล้วเนาะครับพอดีหญ้าเต็มอยู่ก็เลยเออมื้อนี้มีเวลาจังหน่อยก็เลยเข้ามาดึงหญ้ามันออกนะครับ สำหรับขิงช่วงนี้ก็ราคาดีครับพี่น้องพอๆกับพวกกระชายแล้วนะครับราคาดีครับอันนี้ก็ปลูกไว้กินนั่นแหละครับบ่ได้ว่าจะเอาไว้ขายด้วยนะครับ แต่ว่าคันมันแตกหัวแตกกอหลายนะครับก็จะได้ขายครับเข้ามาลูกสาวก็นำมาจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยไปไสก็บ่ได้นำตลอดแล้วครับลูกสาวพริกไทยนี่ก็ได้ นั่งส่องจอบนกจอบหนูอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยพริกไทยเอ้ยเนาะ ขิงซ้ำนี่ก็กำลังหัวงามเลยเนี่ยพี่น้องแต่ว่าผมก็บ่ทันอยากได้ขิงอ่อนนะครับคือว่าขิงรุ่นนี้จะเก็บเป็นขิงแก่ทั้งหมดเนาะครับเพราะว่าคุณประโยชน์มันหลายกว่าขิงอ่อนนะครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยกำลังงามๆเห็นบ่แตกหน่อแตกกอขึ้นจังซี่แหละพี่น้องเห็นบ่นี่ชัดๆเลยครับนี่หน่อก็ขึ้นมาเต็มอยู่ครับ ชุดนี้ก็ปลูกไว้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยกินบ่หวาดบ่ไหวดอกแต่ว่าก็ปลูกเนาะครับเพราะว่ามันจำเป็นครับ ในสวนผมก็ปลูกไว้เมื่อสุอย่างแหละพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ขิงกระชายพวกนี้นะครับของจำเป็นนะครับมีเมื่ออยู่ในสวนนะครับบ่ต้องซื้อหาเลยครับ อยากอันใดกินอันใดเฮาก็ขุดมากินได้เลยเนาะครับสำหรับอยู่ในสวนนะเห็นบ่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนี่ยกอนี่ก็กำลังงามๆคือกันครับเห็นบ่ เห็นบ่ลูกสาวก็นอนจอบนกจอบหนูอยู่นี่แหละบ่ไปไสเลยนะครับเห็นบ่เนี่ยจอบเอาจอบอีหันเลยเห็นบ่ครับอีหยังติงแน่ก็บ่ได้เด้นะครับเนี่ยหูไวแท้ๆครับ จอบซองจอบซองอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนี่ย พริกไทยเอ้ยจอบหาหยังนั่นน่ะลูกเอ้ยเห็นบ่ มีหยังอยู่บ่ เห็นบ่มีหยังเห็นอยู่บ่นกนั่นน่ะเห็นบ่หือ หือหือหือแม่นหยังล่ะเห็นบ่เห็นบ่อีหยังน่ะตัวหยัง ส่องเบิ่งดูแม่นนกบ่ล่ะหือ เห็นบ่พริกไทยแม่นหยังน่ะ หือ มื้อนี้เขามาถอนหญ้าให้ขิงเนาะครับก็ถ่ายรีวิวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งจักวางจักคราวเนาะพี่น้อง การปลูกอิหยังก็แล้วแต่เนาะครับคันเราเฮ็ดด้วยใจรักเนาะครับ ในเมื่อมันปลูกแล้วใหญ่ขึ้นมา มันก็เฮ็ดให้เรามีความสุขนะครับ นี่เข้ามาก็จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยเห็นขิงกำลังงามเราก็อดที่จะเอาหญ้าเอาหยังออกจากมันบ่ได้นะครับ เห็นบ่มันกำลังงาม พี่น้องเห็นก็ต้องคิดคือผมนี่แหละครับ ขิงช่วงนี้ก็มีราคาแพงเนาะครับ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็ซื้อมาเป็นส่วนหนึ่งของสมุนไพรเนาะครับ ที่สำหรับต้มเนาะครับ สูตรกินหรือว่าเอามากินมาจั่งใดก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับต้านโควิดนั่นแหละพี่น้องเว้าง่ายๆนี่แหละสำหรับพี่น้องคนใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเด้อครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย